ก็สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาอัปเดตทุเรียนของเรานะครับ ที่สวนบ่อโครงการนะครับ หลังจากที่มีพายุโนรูเข้านะฮะ สภาพโดยรวมก็ย่ำแย่นะครับ ทางฝั่งต้นใหญ่ทางนู้นนะฮะ ก็ น้ำท่วมหมดเลยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าน้ำ มาเร็ว แล้วก็ ไหลทิ้งได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็เลยวันนี้มีโอกาสได้พามาอัปเดตที่บ่อโครงการกันก่อนเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับที่ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ก็ปลูกก่อนที่โนรูจะเข้านะครับ ไม่กี่สัปดาห์นะครับ น่าจะไม่รอดแล้วแหละ ตรงนี้2ต้นเรียงกันก็ยังหนักอยู่นะครับ อาการน่าจะไม่ เอาไว้นะครับ เดี๋ยวหาต้นสำรองมาเปลี่ยนนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ไปได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ อายุก็เยอะแล้วนะครับ เพราะใช้ ไซส์เล็กปลูกนะครับ ระยะความสูงของต้นก็ยังค่อยๆเป็นค่อยไป แล้วก็ไม่ได้มีเวลามาปรุงแต่งเลยนะครับ ก็ว่าได้ก็คือปล่อยตามอิสระ หลังๆมาก็คือได้มาฉีดยาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ หลังจากโนรูออกก็ มาฉีดยา ยาลานะครับ แล้วก็เทราด รอบๆนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งอายุก็จะอยู่เกือบปีแล้วนะครับ ประมาณสัก 7-8-9 เดือนแล้วนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับ พอดีตัดใบกล้วยขึ้นมาก็มาโปะมาคุมไว้นะครับนี่ก็เป็นสดเลยนะฮะปุ๋ยพืชสดปุ๋ยสดๆเลยนะครับเนี่ยมูลวัวบางคนก็ไม่กล้านะครับ เนี่ยครับจอมเขียที่จะเข้ามายุ่งวุ่นวายกับ สวนของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นไซส์มินิเหมือนกัน ที่เรายังไม่ได้ปรุงแต่งนะครับ ดูตามสภาพแล้วนะฮะ ดูนะฮะแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันไม่ไปไหนมาไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยต้องมาปรุงแต่งกันอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยเมื่อเช้าผมรดน้ำไป แต่ ช่วงนี้ต้องรดน้ำทุกวันนะฮะ ของผมที่สวนต้องรดน้ำทุกวัน เมื่อเช้าก็รดไปแต่สภาพนะครับ ทั้งลมทั้งแดดนะครับ แป๊บเดียวหมดนะครับ แห้งเลยพรุ่งนี้ถ้าเราไม่รดนะครับ ไม่นานก็จะ ทำให้เกิดความเสียหายกับต้นได้ นะครับ น้ำก็ขึ้นมาถึง บริเวณนี้ฮะมาท่วมต้นนี้อยู่แต่ ไปเร็วนะครับ โซนทางนี้นะฮะท่วมหมดเลย ตรงนี้เห็นแต่ปลายข้าวนิดๆหน่อยๆ ต้นนี้ก็ท่วมขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ ส่วนต้นนี้ก็เกือบนะฮะเกือบท่วมมิดเลยนะฮะต้น ลิ้นจี่นอพอนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ไซส์เล็กก็จะช้าหน่อย ขึ้นอยู่กับเราบำรุงด้วยนะครับ การปรุงอาหารของเราด้วยนะครับ การใส่ใจก็จะโตได้เร็ว ส่วนไซส์ใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ก็ ท่วมขึ้นมาสูงนะครับ เกือบถึงนู่นนะฮะถึงนู่นเลย รอบนี้เลยนะฮะแต่ว่าฝั่งนี้ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ท่วม แต่ก็ ยืนพื้นอยู่ได้นะครับ หลังจากโนรูก็ลด น้ำได้ 3 วันต่อเนื่องนะครับ เพราะว่ามีลมนะฮะ มีลมกระโชกมาตลอด แล้วก็ ทำให้หน้าดินแห้งเร็วนะฮะ อาการก็ ในช่วงโนรูเข้าก็มีปัญหาอยู่บ้างนะครับเนี่ย นี่ฮะ ก็ดินชื้นอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ห่างหายไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ ก็ทักทายสมาชิกนะครับ ก็คิดถึงทำงานนะ เราก็เริ่มทำงาน ปรับเปลี่ยนสภาพนะครับ เดี๋ยวกล้วยชุดนี้เดี๋ยวเราเอาออกนะครับ แต่บางทีก็เสียดายนะ <laughs> เสียดายดูลูกนะฮะแน่นปึ๊กเลยนะครับ อยู่ตรงที่สมบูรณ์นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ตัวนี้น่าจะโอเคไปได้ดีนะครับ ในช่วงใบช่วงอะไรออกนะครับ นี่ก็จะเป็นแกลบมีแกลบ ใช้แกลบขี้ไก่แกลบด้วยนะครับ ไปซื้อมาถุง 25 บาทนะฮะ เอามาใส่เมื่อเช้านี้นะฮะดูให้น้ำไปเมื่อเช้าด้วย ดูความก้านนะฮะดู ครับ เนี่ยก็ไม่ ต้องพรุ่งนี้เช้าก็ต้องให้อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่มี ลมถ้ามีแดดเฉยๆก็บางทีเราอาจจะให้ได้ หรือเรามาดูตาม ระยะมัน แต่ตรงนี้ก็ยังชุ่มๆอยู่นะฮะดูดินเปียกๆอยู่ แต่ตรงโคลนนะฮะขาวเปิ้นเลยนะครับ สำหรับต้นนี้ก็อายุ2ปีก็อีก2 เดือนนะครับ1 ปีกับ2 เดือนกว่าๆก็เพิ่งถอดชุดใบออกมานะครับ มีใบ อันนี้แมลงนะครับ จัดการ ดูใบนะฮะก็เริ่ม จะฟื้นตัวได้นะครับ ตอนนี้ก็เวลา 17:30 นะครับ ก็ ถึงเวลาต้องนอนแล้วนะครับ ดูสังเกตใบก็จะ สลดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงมาถ่ายคลิปตอนเย็นนะฮะมีเวลา แล้วก็มาขนปุ๋ยช่วงเย็นๆนะครับสักพักก็ต้องกลับไป ทำงาน <laughs> ต่อนะครับ เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนในเรื่องของการไดหญ้าตรงนี้ก็ให้พ่อจัดการนะครับ แต่ตรงโคลนตรงอะไรต้องใช้ ไม่มั่นใจต้องเอาเคียวเกี่ยวนะครับ ตัดออกเท่านั้น อย่าเอาเครื่องเข้าไปใกล้โคลนเป็นอันขาดนะครับ หลังจากนี้ก็เราก็ต้องเริ่มไว้หญ้านะครับคลุมดิน เพื่อไม่ให้หน้าดินมันแห้ง ตรงไหนที่มันเตียนๆไม่มีหญ้าเราก็ต้องใช้ฟางกัน นะครับ ก็สลดไปในช่วงหนึ่งอยู่นะครับเนี่ย ดูอาการสีใบนะฮะช่วงที่ เรื่องของ พายุเข้านะครับ ไม่ได้เจอแดดไม่เจออะไรเลยนะครับ อันนี้ก็นกมาเกาะแล้วก็ขี้ใส่นะครับ ก็เป็นเชื้อราได้เหมือนกันนะฮะเป็นเชื้อราเพราะว่ามีกรดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็ฉีดยาไปแล้วนะครับ จะหายหรือเปล่าก็ต้องดูนะฮะดูฮะ ขาวๆด้านในนี้เริ่มจะกัดกินนะฮะ ยาเริ่มจะฆ่าเชื้อได้ดีอยู่นะฮะ ในจุดนี้เดี๋ยวลองจริงแล้วก็ต้องลงเริ่มจะบำรุงนะครับ เดี๋ยว อีก วันนี้ก็วันที่ 12นะฮะก็จะทำการ พรุ่งนี้เราจะต้องข้ามมาหน่อยเพราะว่าในช่วงที่ฝนตกหนักๆเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ ไม่ได้บำรุงอะไรเลย ก็ปล่อยธรรมชาติไปก่อนเพราะว่าในช่วงที่พื้นแฉะๆเราจะใส่ปุ๋ยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะอาการจะ หนักก็คือ รากก็มีภาวะที่จะเปื่อยด้วยนะครับพอเปื่อยแล้วอาการรากเน่านะครับ ก็จะเข้านะครับ มีเชื้อโรคเชื้อราเข้า ลำต้นได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เอาปุ๋ยไปซ้ำเติมในช่วงเวลานั้น นะฮะเราก็จะทิ้งช่วงระยะเนี้ยหลังจากนั้นเมื่อเราให้น้ำได้นะครับ ควบคุมน้ำได้ แล้วเราก็ถึงจะใส่ปุ๋ยกันนะครับต้องรอที่ดูที่ดินด้วยนะฮะ นี่ก็คือ1 ปี 2 เดือนน่าจะโอเคได้อยู่นะฮะพอได้อยู่ นะครับ ตรงโคนตรงอะไรนะฮะตรงนี้นิ่มนะครับ ก็มีคนมาดูที่สวนเราหลายนะครับ หลายคนอยู่นะครับ ประมาณ 4-5 คนแล้วก็ ให้ไปปลูกให้นะครับ ไปปลูกให้ไปดูแลให้นะฮะก็ไม่ได้รับปากนะฮะแต่ว่าคือ เป็นที่ปรึกษาให้ได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือแต่จะให้เราไปจัดการที่สวนเลยเราคงไม่มีเวลานะครับ แต่ถ้าโทรปรึกษาคุยกันได้ก็พอได้นะฮะไม่เชิงเก่งจน70-80%นะครับเอาแค่ 10-20%ก็พอนะฮะ ตรงนี้ เรื่องของยาของปุ๋ยอะไรเราก็พอแนะนำได้ ถ้ามีเวลาเซตจริง ๆ เราก็สามารถทำให้เป็นแบบโปรหรือมืออาชีพได้นะครับ แต่เราต้องมีความ มีทุนนะฮะมีทุนแล้วก็ มีความรู้มาประกอบด้วยนะครับ แต่ถ้ามีทุนแล้วผมว่า มันสามารถเนรมิตได้นะฮะเรื่องความรู้เราศึกษาเอาแป๊บเดียวมันก็จบนะฮะทฤษฎีนี้ นะครับ ส่วนการเอาลูกอะไรก็ค่อยศึกษาเรื่องนั้นไป แต่การทำให้ยังไง ให้มันโตเร็วนะครับ ไม่ต้องให้มันตายเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องศึกษานะฮะ นี่ก็พอจะไปได้ในระดับหนึ่ง ครับ นี่ก็แทงแตกยอดออกมานะครับ มันไม่พร้อมกันนะฮะ ดูฮะมีที่คนมาดูเขาบอกว่าใส่แกลบทำไมโอ้โหนี่ฮะคือ ปัจจัยหลักๆที่เราต้องการที่สุดนะครับ แต่ว่าเรา ไปหาซื้อเขาแถวบ้านเนี้ยก็กินเป็นถุงกระสอบปุ๋ยนะฮะ <coughs> กระสอบละ5 บาท ก็กรองให้เรียบร้อยนะฮะ <coughs> ก็ดีหน่อยนะครับ ก็ดีหน่อย ดูฮะความสูงของมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ3 เมตรแหละนะครับ ดูปลายนู้นตรงกับปลายกล้วยแล้วไปไกลแล้วนะฮะเนี่ย หลายคนมาเห็นแล้วก็บอกว่าอายุเยอะยังเนี่ยกี่ปีแล้ว 4-5 ปีหรือยังไหมครับ ก็คือปีกับอีก2 เดือน คือเรา ไม่ได้รู้นะครับ ก็คือพลิกแพลง ลองทำดูนะฮะลองทำดูว่าทำแบบนี้มันจะดีไหมถ้าเราเคยทำแบบเดิมๆแล้วเราลองเปลี่ยนดูมันจะเป็นยังไงนะฮะ มันจะดีขึ้นไหมเราก็ลองเปลี่ยนโดยการขุดหลุมตรงนี้นะครับ หลายคนที่มาเจอเขาบอกว่าดินตรงนี้มันปลูกอะไรไม่ได้หรอกแม้กระทั่งปลูกกล้วยก็ยังจะลำบากนะครับกล้วยนี่ผมก็ต้องขุดลงแล้วก็เอาปุ๋ยคอกนะครับยัดลงไป ในหลุมเลยนะฮะถ้างั้นมันก็ไม่ได้อย่างนี้นะครับนะ ต้นนี้ก็เกือบจะตายก็แต่ก็ยังมีลูกนะครับกล้วยไข่เห็นไหมฮะ กล้วยไข่ปลูกก็ปลูกง่ายนะฮะทีแรกก็จะตายแต่พอเราขยายมาเรื่อยๆนะครับพอเอาแกลบเอา ปุ๋ยมาทิ้งไว้แล้วฮะเริ่ม แต่กอเราก็คงจะตัดทิ้งนะครับเดี๋ยวจะขยายไปปลูกอยู่ตรงช่วงว่างๆนะฮะ ช่วงว่างเพื่อได้กินลูกมันนะฮะแต่คงจะไม่เอาไปบังแดดบังอะไรแล้วนะครับคือช่วงนี้ก็คือผ่านแล้ว ก็วิธีปังปรุงวิธีสู้แดดอะไรแล้วก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ในช่วงพายุเข้าแล้วก็ลมๆโปร่งๆนะครับมันจะดูโล่งๆนะฮะแถวเนี้ย พัดใบร่วงหมดเลยนะครับใบไหนที่พอเหลืองๆหน่อยมันก็ ลมพัดร่วงหมดเลยมันไม่มีอะไรกั้นนะครับ ดูฮะปาก ข้าวของเราเป็นที่ลุ่มที่สุดนะฮะตรงนี้ลุ่มที่สุดแล้ว ต่ำที่สุดเลยนะครับที่ดอนก็ ทางนู้นนะฮะ <laughs> อยู่ไกลมากนะครับก็อยากจะปลูกทุเรียนที่นู่นซะเหลือเกินแต่ ความเจริญมันไปไกลนะครับเราคงจะไม่มีเวลาไปเฝ้านะฮะ นะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นมูซันคิงนะครับมูซันคิง ก็ยังไม่ กระโดดอะไรมากมายนะครับต้องรอดูที่ปีที่2ที่3นะครับแต่ก่อนนี้เหลืองอ่อยเลยนะครับเริ่มปรับสภาพแล้วดินแห้งนะครับต้นนี้เราก็จะปิดน้ำไว้เลย พับหัวนี้ลงมาก็ปิดน้ำต้นนั้นก็ปิดไว้ก็คือปล่อยให้แห้งจริงๆแล้ว เราก็มาอัดน้ำนะครับเริ่มดูดีนะฮะเริ่มมีใบออกเขียวๆบ้างแต่ ช่วงที่พายุเข้าจะเหลืองนะครับเหลืองหนักเลย นะฮะนึกว่าจะตายน้ำขึ้นมาถึงนี้ฮะเกือบชนโคน ถึงต้นเล็กเลยนะครับต้นเล็กเนี่ย จมเลยฮะจมนิดนึง นะครับน้ำพอแฉะๆแต่ว่ามันลงเร็วนะครับ ทีแรกว่าจะปลูกตรงนู้นนะฮะปลูกไม่ได้ ครับท่วมหมดตรงนู้นนะฮะทางนู้นท่วมหมดเลย นะครับตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกนะครับสดๆนะครับ เนี่ยสดๆเลยนะฮะมาใส่ หมักไม่นานไม่ได้หมักเลยนะฮะเอาออกจากคอกมาแล้วก็เอามากองทิ้งไว้นะครับ ระยะห่างของมันก็หน้ารากจะอยู่ประมาณนี้ อีกเดือน2เดือนหรือถ้ามันเร็วก็คงจะถึงนี้แต่เรา เดี๋ยวเราจะมาเกลี่ยออกให้มันเสมอกันหน่อยนะฮะ หลังจากที่เราปรุงแค่นี้เสร็จน่าจะหยุดแล้ว นะครับน่าจะหยุดใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ รอบสุดท้ายนะครับมาถึงนี่ ประมาณปลายสองพุ่มให้ออกมาอีก ค่อยยืดออกมาอีกประมาณสักปีหนึ่งน่าจะยืดออกมานะครับคงจะไม่แต่งแล้วนะครับ การให้ดินน่าจะพอแค่นี้ก่อน นะครับ ส่วน มาดูต้นใหญ่ทางนี้นะฮะเหลืออยู่ประมาณสักศอกหนึ่งน่าจะถึงโคนนะครับ เนี่ยกระท่อมนะครับ ปลูกแบบจมน้ำก็ไม่ตาย อันนี้ก็ข้างเหลือง <laughs> ข้างเหลืองไปแล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็มังคุดนะครับสู้ได้นะครับ ขาวเบอร์เลยนะครับ หอยขึ้นมาเพราะว่ามันท่วมนะครับหอยขึ้นมาเกาะ ไข่นะครับ ต้นนี้ซิกแงแล้ว นะครับต้นที่เราได้กินลูกปีที่แล้วนะครับลิ้นจี่ ก็เอา เมทาลาซิลมาลาดไม่ทันนะครับไม่ได้นะครับ สองต้นนี้ก็ไม่ได้เงาะ ทุกปีนี้หนักมากนะครับทุกปีก็จะล้นแค่ตรงนั้นนะฮะล้นแค่ตรงนั้นลงมานิดเดียว แต่ปีนี้หนักนะฮะขึ้นมาถึงนี่เลย ท่วมไม่ใช่ขึ้นมาถึงนี่ท่วมมาหมดเลยนะครับ ท่วมตั้งแต่ต้นเล็กนะฮะต้นทุเรียนเล็กตรงนั้นนะ ท่วมระดับนี้มาเลยทั้งหมดเลยเราไปถึงนู่นนะฮะ ท่วมน้ำเอือเข้ามานี่หมดเลยนะครับแต่ต้นนี้อยู่ได้ทนได้นะฮะ เนี่ยนะฮะลิ้นจี่ นอพอ ปลูกแบบบ้านๆนะครับสไตล์บ้านๆง่ายๆนะครับ2 ปีนะครับดู โตเร็วมากนะครับ2 ปี นะฮะบวกกับพ่อ ปุ๋ยคอกสดไปทิ้งไว้นะครับ ผมไม่มีเวลาไปได้ดูเลยก็เลยเป็นลักษณะนี้นะครับต้นนั้น เตะถมโคนเยอะเกินไปแต่ต้นนี้มันห่างก็เลย ไก่มันเขี่ยช่วยนะครับก็เลยได้อานิสงส์ไป นะครับนี่ฮะ ปุ๋ยคอกที่เรามาเตรียมไว้นะครับ เนี่ยทำวันละนิดนะครับมานานๆมาทีก็ได้แค่นี้ก็ ปรุงแต่งไปนะครับ น่าจะมีเวลานะครับ สักนิดนึงอีกไม่นาน <laughs> นะครับทำงานเสร็จเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการอีกทีหนึ่ง นี่ครับต้นใหญ่ที่ท่วมขึ้นมานะครับเกือบประมาณศอกหนึ่งออกจากโคนนะฮะ ท่วมหมดเลยนะครับแถวนี้ท่วมหมดเลย ท่วมหมดเลยครับเนี่ย ท่วมมาตรงนี้ป่าอ้อยตรงนี้ท่วมหมดเลยครับยาวไปถึงนู่นเลย นี่ฮะตรงนี้เกือบไม่รอดนะครับ แต่พอดีน้ำมันลงเร็วนะครับก็เลย อยู่ได้นะฮะดูขึ้นไปแล้วนะครับ น่าจะโอเคแล้วนะครับชุดนี้ ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับต้นนี้ก็เกือบเหลืออยู่ประมาณคืบหนึ่งนะฮะ จะชนครับจะชนขอบแล้วนะฮะ เนี่ยอาการนิดนึงก็ช่างมัน เห็นสี เขียวๆอยู่เนี้ยนะครับก็คือยา คอไลอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะจำชื่อไม่ได้ นะครับตัวนี้ก็ เอามาฉีดป้องกันอาการใบ โรคใบติดใบอะไรเยอะแยะมากมายนะครับที่ศึกษาดูในเน็ตเอานะครับแล้วก็ เอามาฉีดนะครับตัวนี้ก็ เดี๋ยวจะลงชื่อไว้ให้นะครับ ฉีดป้องกันใบช่วงเชื้อราพวกนี้นะครับมันพอ มันโดนแดดแห้งแล้วมันก็จะเคลือบใบไว้อย่างเงี้ยนะครับเคลือบใบไว้ ต้นนี้เล็กๆนะครับ แต่ขึ้นพุ่มได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจัดการนะครับ เอาตัวนี้ออกมาต้นนี้จะดูดี เพราะว่า เวลาฝนตกลงมาไหลทิ้งไหลทิ้งไม่ค่อยเข้าต้นเข้าลำต้นเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครปลูกต้นเล็กแล้ว ช่วงพายุเข้าก็ใช้กระเบื้องก็ได้ หรือจะเอาถุงพลาสติกคลุม แต่กระเบื้องอันนี้จะดีกว่าเพราะมันจะโปร่ง แต่ถ้าเป็นถุงพลาสติกคลุมไว้นะครับ ความ อบเกินไปนะครับ มีโอกาสเป็นเชื้อราแต่ลักษณะนี้คือมันถ่ายเทได้นะฮะ น้ำก็จะไหลทิ้งทางนี้ ทางนู้นก็ไหลทิ้งไปนู่นนะครับ พอฝนตกมาก็จะได้จำกัดแค่ในพื้นที่ตรงนี้ <coughs> และพื้นที่แห้งก็จะมีในส่วนตรงที่เราคุมไว้นี่แหละนะฮะ ได้ดีเนี่ยฮะท่วมจนมะละกอ ดูลูกฮะ <laughs> มันไม่ไหวนะครับ จะพยุงยังไงก็ไม่ไหว นะฮะก็ใช้เมทาลาดลงไปก็ไม่รู้จะรอดไหมนะครับ เริ่มมีใบนิดๆนะครับ ดูต้นนี้นะครับ การแตกยอดของเขานะฮะ ปุ๋ยคอกนะครับหลายๆคลิปก็เห็นอยู่เขาไม่กล้าใส่กัน อันนี้ผมก็ไม่กล้าใส่เหมือนกัน แต่พ่อเอามาใส่ให้ นะครับ ดูจากระยะต้นเนี่ยมันชนรากเต็มๆเป๊ะๆเลย ก็ยังไม่ได้เขี่ยนะครับ ก็ มาเจอเดี๋ยวก็จัดการเขี่ยออกนะฮะเนี่ย ปกติแล้วปลายทรงพุ่มมันก็จะถึงแล้วนะครับ แต่รากมันออกมาเกินอยู่แล้วประมาณคืบสองคืบนะครับ เนี่ยสดเลยนะฮะดูยังแดงๆอยู่เลย เนี่ยแบบนี้ไม่น่าทำนะครับ ไม่น่าเสี่ยงเนาะ พอแกก็มาทำนะครับ ต้นนี้ไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ ดู แตกยอดสะบั้นเลยนะฮะ ก็มาเจอก็คงจะต้องฉีดยาแมลงกันไว้หน่อยนะฮะ ออกตามง่ามตามอะไรหมดเลยนะฮะ1 2 3เนี่ยออกตามง่ามนะฮะ ต้นนี้น่าจะดูต่อไปน่าจะเดินลำบากถ้ามันออกมาแล้วเราดูแลบังคับได้นะครับ มันคงจะพุ่งน่าดูเลย เพราะว่าปลูกมาไม่เคยเจอสภาพในการแตกยอดขนาดนี้ แต่ไปรู้ไปโดนตัวไหนมาเหมือนกันนะครับ ใบก็เขียวเข้มกว่าชุดอื่นเขานะฮะ ดูฮะต้นคู่ต้นนี้ อายุแค่ปี ต้องย้อนไปดูคลิปก่อน ผมปลูกหลังพวกเนี้ยชุดเนี้ย ชุดนี้ผมจะปลูกหลังต้นนี้จะปลูกหลังนะฮะจะปลูกหลัง ตอนนั้นปี2 เดือนตัวนี้น่าจะประมาณสักปีหนึ่งอะ ปีเต็มๆพอดีน่าจะห่างอยู่ประมาณเดือน2 เดือน3 เดือนนี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไปดูคลิปย้อนหลังที่อัปเดตให้ แต่ความสมบูรณ์ของมันเนี่ย ทำได้เร็วเท่ากับต้น ปี2 เดือนได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็มาดูตัวนี้ก็มูซันคิงเป็นชุดที่มัน ดูเหมือนจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ดูเหมือนจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ก็คือมันได้กิ่งมาในราคาถูกนะครับราคา100 กว่าบาท แต่มัน คือกิ่งดำหมดแล้วมันเหมือนจะมันแคกแกนมันกระด้างมัน คือมันนานแล้วแต่มันไม่มีความเจริญเติบโต นะครับ มันจะต้องเป็นกิ่งใสๆกิ่งนวลแบบนี้นะครับ แบบสีขาวๆนวลๆเหลืองๆเงี้ยนะฮะทางลำต้นมา แต่นี้ผมซื้อมาก็คือกิ่งดำปึ๊ดมาแหละนะครับ มันเหมือนมันแครกกันมันแก่แดดยังไงไม่รู้นะครับ มันนานแล้วนะครับ มันเป็นไซส์ที่เขาคัดทิ้งอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ นี่ก็เหมือนกันนะครับสองต้นที่ได้มา197 180กว่าบาทนะครับ เนี่ย ก็ยืนนานนะครับ หลายเดือนแล้วนะครับ หลายเดือนแล้ว ต้องรอดูช่วง ปีท้ายๆนะครับ ความเจริญสมบูรณ์จะเป็นยังไงนะครับ ปี 2 ปีข้างหน้านะครับ การพุ่งเจริญเติบโตจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ย ลูกหมากนะครับ เขาก็ชอบอย่างนี้นะครับนะ ก็ทำหาด้วยนะครับทำไป ดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง บางคนเขากลัวเชื้อลงเชื้อรากันนักกันนะแต่เราก็คือกลัว แต่ว่า ระบบของเราคือ เอาอะไรใส่ก็ต้องเมทาลาซิลนะครับละลายน้ำหรือไตโคโรมาก็ได้นะครับ แต่ผมซื้อไตโคโรมาไม่ไหว เพราะว่า มันราคามันสูงกว่า เมทาคือเราซื้อกิโลหนึ่งนะมันใช้ได้เยอะมาก มันใช้ได้นานด้วยนะครับ ก็เลยเลือกใช้เมทาเอามา ราดนะครับ ทุกวันนี้หมดนะครับ ไม่ได้ใช้ไตโคโรมาเลย มีแต่เมทาว่ามีแนวที่จะใช้ไตโคโรมาคือเดี๋ยวผมจะทำ ที่ปล่อยน้ำนะครับทำไตโคโรมาปล่อยไปกับน้ำระบบน้ำเหวี่ยงนะครับ ตรงนั้นทำไม่ยากนะครับทำง่ายๆแต่เวลาไม่มี นะฮะเวลาไม่มี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นมูซันคิง ไซส์ที่ ดูเหมือนจะไม่โอเค แต่ เดี๋ยวก็โอเคนะครับ เนี่ย เราคุมไว้ไก่เข้ามาเขี่ยเดี๋ยวเราจัดการทำดีๆได้วันละต้นก็ยังดีนะครับได้วันละต้น ทีนี้ก็เป็น ที่บ่อโครงการของเรานะครับ มองจากไกลๆนี่ครับ น้ำเรา ปริมาณเราเหลือเฟือนะครับ น่าจะได้อยู่ประมาณ40 ต้นหรือ30 ต้นนะแต่คงจะไม่มีที่ทางปลูกแล้วนะครับ ก็เกษตรกร อย่างเรานะครับ มีบัตรเกษตรกร มีสมุดเกษตรกรที่เขาจะมีเงินสนับสนุนให้จากรัฐบาลมาก็ บอกว่าเอาเฉพาะพื้นที่ทำนานะครับ พื้นที่ตรงนี้6 ไร่ก็หายไปแล้วนะครับเหลืออยู่2 ไร่นิดๆนะครับ ที่เหลือก็เป็นสิ่งแบบนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เงินจากการทำเกษตร เพราะฉะนั้นผมก็ต้องคาดหวังกับการปลูก พืชผักผลไม้ของเรานะครับเพื่อจะมาทดแทนตรงนี้ได้ นะครับ พื้นที่6 ไร่ตรงนี้ผมก็ยอมเสียไป3 ไร่กับ4 ไร่นะครับ ตรงนี้ รัฐบาลไม่ให้นะฮะ ได้แต่เฉพาะทำข้าวก็2 ไร่นิดๆนะครับ พ่อก็บ่นเจียวเลยมาปลูกอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ เรา ใจรักนะครับ ลองทำดู ได้เป็น วิทยาทานอะไรที่ยากๆเราก็ต้องสู้ให้มันได้นะครับ อันไหนก็ ไม่สมบูรณ์ บางทีก็ อธิบายเกินไปก็ต้องขออภัยกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มีโอกาสมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงบางทีที่สวนอื่นเขาจะดูดี แต่บางทีเรา ให้กับคนที่เขายัง สมาชิกที่ยังปลูกใหม่เริ่มใหม่ ก็ศึกษาด้วยกันเรียนรู้พร้อมกันนะครับ มีอะไรก็ทักทาย ตาม ข้อเสนอแนะด้านล่างนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับในโอเค ในวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับผม